สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช โดยศูนย์บริหารจัดการเทคโนโลยีหรือ TMC กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือ อว ได้ร่วมกับบริษัทสิงห์เบเวอเรจจำกัด เปิดโรงงานเยี่ยมชมความสำเร็จ ภายใต้โครงการยกระดับภาคอุตสาหกรรมด้วยการบริหารจัดการนวัตกรรมองค์กรแบบทั่วถึง Total Innovation Management Enterprise Program หรือ TIME ที่จะเป็นการช่วยยกระดับขีดความสามารถภาคเอกชน พัฒนาคนตอบโจทย์อุตสาหกรรม ให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการสร้างนวัตกรรม และเติบโตบนฐานของการสร้างนวัตกรรมได้อย่างต่อเนื่อง รวมถึงตอบโจทย์ภาคการศึกษาที่ได้ทำงานใกล้ชิดและเข้าใจบริบทของการผลิตระดับอุตสาหกรรม นำไปสู่การผลิตบัณฑิตที่ตรงกับความต้องการของภาคเอกชน จากการทำงาน 2 ปีในโรงงาน
TIME นะคะก็จริงๆเป็นโครงการที่ริเริ่มมาจากสอวช ก็เมื่อหลายปีมาแล้วนะคะโดยที่ทางสวทช เองเราก็เข้าไปร่วมในการ implement นะคะเพราะว่าเราก็ทำงานสนับสนุนเอกชนอยู่แล้ว ในจากการที่ มีการจัดตั้งเป็นกระทรวงอวจัดระบบบริหารจัดการหน่วยงานภายในใหม่นะคะเราก็ได้รับมอบภารกิจนะคะในการดำเนินโครงการ TIME เนี่ยมาจากสอวช โดยตรงนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากบพคนะคะในการที่จะนำโครงการที่ได้พัฒนากันแล้วเนี่ยเอามาขยายผลนะคะนำร่อง ซึ่งตรงนี้ก็จะได้เห็นประโยชน์จากโครงการนี้จริงๆนะคะก็คือนักศึกษาที่เรียนด้วยระบบนี้เขาจะได้เรียนรู้ทั้งทางวิชาการนะคะจากอาจารย์มหาวิทยาลัยแล้วก็ได้มามีประสบการณ์ในการทำงานจริงในโรงงานแล้วก็นอกจากนี้ก็คือยังเอา สิ่งที่ได้เรียนรู้ทั้งสองฝั่งเนี่ยค่ะเอามาประยุกต์แล้วก็ทำเป็นโครงการวิจัยนะคะซึ่งภาคเอกชนที่ร่วมโครงการนี้จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทันทีค่ะ
สำหรับโครงการ TIME ถือเป็นโครงการหนึ่งที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการขับเคลื่อนประเทศไทย 4.0 หรือการสร้างให้เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจบนฐานของนวัตกรรม ทำให้ประเทศมีความสามารถในการตอบสนองต่อกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลก และยกระดับอุตสาหกรรมให้แข่งขันได้อย่างยั่งยืน